สวัสดีครับวันนี้พวกผมไข่ Channel จะมาเล่นมินิเกมกัน
เดี๋ยวเราจัด
เป็นมินิเกม
ใช่ไหม
อะไรก็ไม่รู้นะ <coughs> ชอบเด้งออกนะฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจำได้ว่าใคร
ดู
ใครอะ
ทีทีรันดีกว่า
ฮะ ปัญญาจะมาร้องเพลง เออตอนแรก อีนุ้ย พีอะไรพีมันเตี้ยไอ้นี่สูงลูก เออไอ้นี่ ไอ้นี่อาจจะได้
ก็จะเริ่มมันนะ สอง หนึ่งไปแล้วฮะ ทีดีวิ่งมา ป่ะฮะ
นี่ครูอ้วนไม่มา
วิ่งมาจากผมจะแบบนี้ก่อน
เอาละเหรอ
นะฮะ กี่คนโปป่ะฮะ โปป่ะฮะ
โจ้ย
ใครโปป่ะฮะ ใครโปป่ะฮะ มีคนโปป่ะฮะ ผมจะเหลือรอดเป็นคนสุด แบบไม่เจอปูนะฮะ แบบไม่เจอปูนะฮะ ไม่เจอปูนะไม่เจอปู ขอแบบไม่เจอปู ขอเอาละของต้น คนสุดท้ายให้ได้ โอ้ โชคร้าย ฮู้ฮู้ฮู้ ยี่
ครูอ้วนไม่มา
โคตรแหลกครับผมโคตรแหลกเครื่อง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 โอ้โห โคตรแหลกนะ อือหือ ผมต้องเหลือคน ให้ ได้ เลยนะ ผมจะหลุดนะ อ้าว อยู่ชั้นสอง ผมต้องชนะ ผมว่า โอ้ ตกมา โอ้ย โอ้ย
ผัดไทยร้องเพลงเพราะ
มาเนอะไม่ได้ เกิดอะไรที่ไหน ต่อนะเป็นไปเล่นต่อ นะฮะก็ ตอนที่โอ้โห บนได้ บนได้ บนได้จะเทพเลยปานนั้นฮะบนได้
ยัง
ดูวิ่งตัดหน้าคุณ คุณเอ่อคนที่ไม่ใช่สตรีฟน่ะเราเป็น
มันมาแล้วว่า
จะรู้ว่าอีกาคือใคร
คู่อริของส ตรีฟน่ะ
เขาไม่เฉลย
ฮะ
ผมบอกเลยว่า
เขาไม่เฉลย
อ้าว
ถ้า
คุณผิดแน่นอน
ถ้าสมมุติว่าเขาเลือกอีผู้หญิงเข้ารอบนะเขาก็จะเฉลยว่าอีกาคือใครแต่ถ้าเขาเลือกอีกาเข้ารอบเราก็ไม่รู้ว่าอีกาคือใคร จนกว่าจะมาแบบว่ารอบสุดท้ายมาแข่งกันอีกที เขาเฉลยแค่
โอ้
พอมันโฆษณานี่แล้วก็
วันที่ช่องอะไรอ่ะ
ช่องเวิร์กพอยต์
วันที่สามอ่ะ
ที เอ็น ที โอ้โหโอ้โหจะมาเล่น เดี๋ยวผมจะไปเล่นสกายบอลให้ดูนะครับ
วันที่หนัง สี่ทุ่ม
โอ้ย
มาดูกัน
ตัดหน้าที่นี่ตัดหน้าตัดหน้าตัดตัด ไม่ไม่คิดอยากจะตัดหน้าใครเลย
อืมไม่ได้กินนานแล้ว
เย็ดแค่
แล้วตีนี่ทำหมูยุ่ยๆนะ
ผมต้องเหลือรอบสุดท้ายให้ได้ครับผม
แต่กินก็กินได้ไม่เยอะ
ทำก็ทำกินไม่หมดหรอก
ก็ต้ม ต้มเพิ่ม
อื Professional
ใส่เต้าหู้
ข้างบนมือ เบลอเบ ปุ๊บ ตดหน้าแม่ง โอ้โหอีกสองนาที โอ้โห โอ้ย โอ้ โอ้ ไม่ ไม่ได้อัน มากเลย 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 ผมชอบไลฟ์มาก อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ ย โอ้
กินอะไรกันนะแม่
เรา
ถ่ายรูปให้พี่
หลุด
สวย
ผมมาหลุดโอ้ หลุดนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ